สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับมีคนหลายคนถามว่านายพลจอจานเป็นใคร นะครับ ผมว่านักข่าวแล้วก็ ตำรวจทุกคนก็รู้ว่านายพลจอจานเป็นใครที่อยู่เบื้องหลัง นะครับสารวัตรคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์มีการเคลียร์เงินห้าร้อยล้านนั้นทุกคนรู้หมดครับ นะครับถามว่านายพลจอจานจะออกมารับสารภาพไหมเขาต้องปฏิเสธอยู่แล้วว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง ถ้าเขารับสารภาพก็ต้องออกจากราชการต้องติดคุกต้องถูกดำเนินคดีต้องโดนยึดทรัพย์กฎหมายฟอกเงิน นะครับก็คงไม่มีใครยอมรับสารภาพประเด็นจึงอยู่ที่ว่าคุณชูวิทย์จะเปิดหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางเงิน นะครับหรือว่าหลักฐานว่า นายพลจอจานนั้นเกี่ยวข้องกับสารวัตร ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับ เว็บพนันออนไลน์หรือไม่อย่างไรถ้าคุณชูวิทย์แฉมามีหลักฐานชัดเจนมีเส้นทางเงิน นะครับนายพลจอจานก็ดิ้นไม่หลุดเพราะนั้น วันนี้การที่จะจับกุมนายพลจอจานที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังสารวัตร ที่เกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์รายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ตำรวจเพราะว่าผมดูแล้วตำรวจก็ไม่ได้มีความคิดในการที่จะจับกุมตัวการใหญ่ที่เป็นตำรวจระดับนายพลแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นประเทศนี้ก็ต้องฝากไว้กับประชาชนฝากไว้กับชูวิทย์ว่า จะไปสืบไปค้นหาหลักฐานมามัดตัวนายพลได้หรือไม่ นะครับนี่แหละประเทศไทยครับ นะตำรวจยังเป็นที่พึ่งของประชาชนหรือไม่ก็คิดเอาเอง นะครับผมว่าถ้าชูวิทย์ไม่เอาหลักฐานมามัดไม่แฉนะผมว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คงไม่ขยับเขยื้อน จริงไหมครับพี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ